อาน้อยสวัสดีครับ ก็ได้จับกล้วยมื้อนี่
โอ้ยงัวมันตันก็ออกมาเอาคืวายตัวบัดนี้
อ ม ครับผม
เดี๋ยวกันมึงไปพุ่นคือเขา
ครับผม
เออเอาให้มันได้ทุกอย่าง
แม่แม่ลูกบอกให้จังไดอ่ะ
แม่ลูกครับแม่ลูกครับ
เออราคาเปิดไว้หลายเป็นไดครับอ่ะ
เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทลูกผู้ลูกแม่
ครับผม ลูกแม่
ลูกแม่เนาะ
ครับ
แยกบ่
แยกก็แยก
แต่แต่ลูกมันหลายเป็นไดอ่ะ
แยก ตัวละสี่หมื่น
ตัวละสี่หมื่นเลยนะครับขันแยก
เออ เออ
ขอบคุณอาน้อยหลาย ๆ นะครับ ถ่ายสวย ๆ เลย วัดความสูงให้พ่อแม่พี่น้องไปครับอาหน่อย ร้อยสามสิบห้าบวกนะ อืมแม่ผสมเก้าเจริญ เดือนหนึ่งนะครับ ได้เดือนหนึ่งเนี่ย สวยเลย ได้นะ โอ้ตัวนี้น่าจะไปทางเวียดนามแหละ <laughs> ทั้งว่าทั้งควายเลยนะอาหน่อยนะติดต่อได้เบอร์นี่แหละผมขอเบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดสามสองศูนย์ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆอ่ะโชคๆมันๆ